สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจคนเล่นเสียงทุกท่านครับ วันนี้ผมพาพี่น้องคนเล่นเสียงมาอยู่กันที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ พามาที่บ้านของสนธิเนนขับทัวร์นะครับ ให้บริการรถตู้นำเที่ยวครับ รถตู้ VIP ครับ รับงานทั่วประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพามาชมกันว่ารถของสนธิเนนขับเนี่ยมีคันไหนบ้าง เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันที่คันแรกครับ เป็นรถตู้หลังคาสูงนะครับ เป็นระบบประตูเปิดแบบอัตโนมัติ VIP นะครับ ภายในเป็นระบบ VIP นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันที่ระบบเครื่องเสียงของรถคันนี้ครับ เรามาชมภายในที่รถตู้คันแรกครับของสนธิเนนขับทัวร์นะครับ เป็นเบาะแบบ VIP นะครับ ให้ความสะดวกสบายกับ ผู้ที่ใช้บริการนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็มีเครื่องเสียงติดรถยนต์ด้วยนะครับ หัวใจหลักที่เราพามาชมกันนะครับ ก็จะประกอบด้วย front นะครับแบบ touch screen นะครับ สามารถรองรับบลูทูธได้นะครับ USB ได้นะครับ พร้อม pre จาก Platinum X 1 ตัวนะครับ และยังมี pre สำหรับเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะครับ อีก 1 ตัวจากแบรนด์คา X นะครับ และมีเสียงกลางครับ 6 นิ้ว 1 คู่นะครับ แล้วก็ยังมีจอทีวีนะครับสำหรับบริการให้กับผู้ที่มาใช้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้องคาราโอเกะดูหนังฟังเพลงนะครับ ถือว่าครบวงจรนะครับ แล้วก็ยังมีซับวูฟเฟอร์ขนาด 10 นิ้วอยู่ที่ด้านหลังนะครับ พร้อมเสียงกลาง 6 นิ้วอีก 1 คู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมด้านหลังของรถตู้คันแรกบ้างนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เปิดมาด้านหลังครับก็เป็นตู้ซับวูฟเฟอร์ขนาด 10 นิ้วจำนวน 1 คู่นะครับ แล้วก็ยังมีเสียงกลางนะครับ 6 นิ้วนะครับ แล้วก็เสียงแหลม แล้วก็มีการเก็บงาน sound นะครับ มีผ้าม่าน VIP รอบคันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ จะเรียกใช้บริการนะครับรถตู้คันนี้ของบริษัทสนธิเนนทัวร์นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ 092-2744511 นะครับ คุณสำอางนะครับ สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ให้บริการทั่วไทยนะครับ กับคนขับที่ไว้ใจได้นะครับ ได้รับใบอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกนะครับ สามารถติดต่อได้เลยตามเบอร์ที่เราให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงและบรรยากาศของรถคันนี้กันนะครับ ผมขอฝากด้วยนะครับ ให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคนเล่นเสียงของเราด้วยนะครับ ให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปดีๆ แบบนี้มาให้ทุกท่านนะครับ ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สุดท้ายครับขอขอบคุณ สนธิเนนทัวร์จำกัดนะครับ ที่ให้โอกาสเราได้มาทำคลิปดีๆ แบบนี้ ให้การสนับสนุนให้เราได้มาทำคลิปดีๆ แบบนี้ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
DJ.